สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diamond EZ นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนแก้ Reshade ที่เป็นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ แบบหาไฟล์ไม่เจออะไรอย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนไปที่หน้าตรงนี้ครับ Setting ตรงนี้ แล้วก็สองตัวเนี้ย ตอนแรกมันน่าจะแบบขึ้นอะไรสักอย่างประมาณ Home In D N N ปุ่ม N อะไรแบบนี้ครับ ก็ให้ทุกคนปรับตามผมแบบนี้นะ ไปดูตรงนี้ครับ นี่ ตรงเนี้ย ใครที่แบบว่ามันขึ้นอะไรตรงเนี้ย ให้ทุกคนลบไปก่อนนะครับ นี่ เนี่ย แล้วเราก็กดบวกตรงเนี้ย ถ้ามันหาไฟล์ที่อยู่อันเนี้ยไม่เจอนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ให้เราไปที่หอยทากครับ ปึ๊บ แล้วก็ปลั๊กอิน อันนี้ใครที่ยังไม่ใส่นะครับ ก็กรุณาไปใส่ด้วยนะครับผม ก็จะทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ Copy มาเลย คัดลอก แล้วก็มากดบวกตรงนี้ วาง ลบตัวนี้ออก แล้วก็วาง Ctrl V เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปตรงนี้เลยครับ Reshade ปึ๊บ อันแรก อย่างแรกกดตัวนี้ตัวเดียว แล้วกด Select ปึ๊บ แล้วก็บวกอีกทีครับ ปึ๊บ เข้าไป แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ Select ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปที่ปุ่ม Home ตรงนี้ ปึ๊บ ดูนะครับ แล้วก็กด Re เรียบร้อยครับ Reshade ก็กลับมาใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนใครที่ Reshade ดำนะครับ แบบเนี้ย ให้ทุกคนแบบไล่ติ๊กไปเลยนะ เนี่ย Reshade มันดำอ่ะ ให้ไล่ติ๊กแบบนี้ ปึ๊บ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  ไล่ติ๊กดู เนี่ย ก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย